สวัสดีครับวงนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้ขอกล่าวสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับที่โปรดติดตามวงนกเขาใหญ่ลพบุรีครับที่คอมเมนต์มาที่มาอุดหนุนองค์นกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ครับมาแล้วครับนี่ครับ เอฟ ซี โทรมาบอกหานกราคาถูกๆครับย่อมเยาแล้วดีด้วยครับอ่าได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับ อ่าบางไหนบางตัวตัวไหนก็บอกว่าแพงก็แพงครับซื้อมามันไม่เหมือนกันครับนี่ครับบางตัวก็ได้ถูกมาบางตัวก็ได้แพงครับนี่ครับนี่ครับอ่าตอนนี้มีอยู่ประมาณ หกตัวครับมาเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามีอะไรมั่งครับนี่ครับ ครับทีเด็ดๆเลยครับไม่ต้องกลัวครับถูกแล้วดีด้วยครับนี่ครับมาแล้วครับ นี่อ่ามาให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่โอ้โหครับดูตัวนี้ครับตัวแรกครับโอ้โหดูครับ แตกหมดง่ามครับขนแมวครับพวงมาลัยครับโอ้โหครบตำราครับตัวนี้อ่ามาดูครับชื่ออะไรครับ นี่ครับอือหือ เบอร์หนึ่งคูอ่างสามถึงห้าคำครับนี่ครับนี่ครับ ตัวนี้ครับไม่ต้องกลัวครับดูครับ นี่เจ้าอ่างครับนี่เบอร์หนึ่งครับอ่าถัดไปครับ อ่า อ่ามาตัวที่สองครับตัวนี้ เสียงเล็กครับนี่ดูครับดู ตัวนี้ขึ้นดานครับนี่นกต่อครับนี่ ครับ นี่ครับอือนี่ก็สวยครับตัวนี้ใบขี้เหล็กเรียงดีจังเลยครับนี่ เป็นแถวแถวเลยครับนี่ครับ นี่ครับ อ่าไปดูตัวที่สามครับ ตัวที่สามนี่อะไรครับ ลมแรงครับตัวนี้ สามกุกเสียงกลางครับนี่สามเต็มครับนี่ครับดูครับดูลายครับ อ่าโอ้โหใบขี้เหล็กสวยดีครับตัวนี้ครับตัวนี้ฟังได้ต่อได้ครับสามกุกครับ ต่อสายป่าครับนี่ตัวนี้ครับอ่าไปตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ นกต่อสายป่าลูกป่าครับโอ้โหครับนี่ครับดู ลายหน่อยครับ โอ้โหลายสวยครับแตกหมดงามลายงาดีจังครับ นี่ครับใบขี้ลงขี้เหล็กทียิบเลยครับ ครับโอ้โหตัวนี้ครับ กุกเดียวครับตัวนี้ นี่ครับ อ่าไป ตัวที่ห้าครับมาดูกันครับ ตัวที่ห้านกต่อ สายป่าลูกผสมครับนี่ครับนี่ครับตัวนี้เลยครับดูนะครับ นี่ครับโอ้นี่ก็สวยครับตัวนี้ ตัวนี้ครับ ตัวที่ห้าครับอยากได้ตัว ไหนก็ โทรหานกเขาได้ลพบุรีจะได้จัดส่งครับนี่ครับ ครับหามาตัว สุดท้ายท้ายสุดครับ อ่า หก นกฝึกหนึ่งกุกครับนี่ <coughs> นี่ครับตัวนี้นกฝึกก็ลายสวยดีครับบากิเล็กเรียง เป็นชั้นๆเลยครับนี่ครับ ครับไม่ต้องกลัวครับตอนนี้ส่งได้ทั่วไทยทั่วโลกทั่วประเทศครับ นี่ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ ส่งได้ว่าได้ส่งไม่ได้ว่าไม่ได้ครับชอบตัวไหนก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้จัดส่งครับ มีประมาณหกตัวครับตอนนี้ นี่ชอบเบอร์หนึ่งเบอร์ห้าเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์สอง ก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้จัดส่งครับ ไม่ต้องกลัวครับคุณโอนผมส่งครับ ครับโกงไปก็ไม่รวยแล้วครับครับ ครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสครับ ล้างเจลล้างแอลกอฮอล์ ครับดูแลสุขภาพด้วยครับตอนนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ลพบุรีก็เริ่มหนาวแล้วครับลมโยกครับหลายวันแล้วครับ ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ